ชั้น ที่หนึ่งของโลหะปราสาท วันนี้คุณตาพามาเที่ยวโลหะปราสาท ตอนที่สอง คุณตาก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่อง ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เดินขึ้นมาบนนี้
ปีนี้ยังเดินได้ปีหน้าจะเดินได้หรือเปล่า
แล้วปีนี้คุณตาก็ยกขยักแล้วเดิน นี่ฮะ แล้วการตัดต่อวิดีโอก็ไม่เป็น แล้วก็เดินไปเรื่อยๆหมดแล้วครับ ดูตึก เอเชียประกันภัยภายนอก นี่ภายใน แล้ว
ผู้ที่ ไม่โกรธ ต่อคนโกรธชื่อว่า
เดี๋ยว เราก็จะเข้าไปข้างใน จะเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ นี่เดินมาจากชั้นล่างขึ้นมาชั้นที่หนึ่งแล้ว เราจะเดินไปที่ชั้นที่สอง อ่าน นั่นบันไดขึ้นหาทางไปที่บันไดเวียนก่อน น่าจะเลี้ยวทางนี้ แล้วก็เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
สัมมาวายามะคือพยายามชอบ ปรารภความเพียรทางใจ
แล้วก็เลยแล้วเราจะขึ้นไป บันไดนี้ไม้ทำสวยมาก
กำหนดสติพิจารณา
เราจะขึ้นแต่ละชั้นแต่ละชั้น แล้วก็จะทำ คลิปให้ดูแต่ละคลิป นี่นะครับ แล้วเราก็ต้องส่องไปดูทางนู้น นี่ตอนนี้ ออกมาถึง ช่วงนี้ เขาเรียกชั้นสอง โอ้โห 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 เมื่อกี้เราอยู่ชั้นล่างนี้
เชิญทุกท่านเดินจงกรม
ค่อยๆเดิน นี่ครับโลหะปราสาทที่เรามองเห็น จากข้างล่าง